เฮ้ยฮัลโหลอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เนี่ยมาถึงร้านแล้วถึงร้านแล้วถึงร้านแล้ว
เออถึงแล้วเหมือนกัน
เออเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยโต๊ะไหนเนี่ยโต๊ะไหนเนี่ยดูสิที่นี่มีลิงเต็มไปหมดเลยอะ ลิงจักจัก
โอ้โห
ตรงไหนตรงไหนเนี่ยหมูกระทะตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
ยืนร้องเพลงอยู่บนเวที
ร้องเพลงอยู่บนเวที
เออแล้วออกมาอะไรเนี่ยเมื่อกี้ไม่มีเตรียมนะลิงจักจักเนี่ย
อ๋อเหรอ สวัสดีครับกัน
อ้าว
อากันเดอะสตาร์
ก็
ก็จบแล้วไงจบแล้วไง
จบแล้ว
โอเควางสายละคือ
คือเพื่ออะไรครับ
เดี๋ยวก่อน
โทรโทรศัพท์กับ
โทรศัพท์
ข้าพเจ้าเพื่ออะไรครับ
ไม่ไม่ความจริงไม่ได้โทรหากันครับโทรหาเพื่อนวันนี้ว่านัดเพื่อนไปกินหมูกระทะ
อ่า
สงสัยมาผิดที่แล้วเนี่ย
ไม่ได้มาผิดที่หรอกโทรผิด
ใช่ แค่คนโทรผิด
ไม่ต้อง อยู่กับเขาก็รู้ที่คงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาที่หลังแล้วยังไปรักเธอ เราให้ช่วยรอเลยครับ รู้ ว่าเป็นแค่คนที่เธอต้องการคุยแค่เหงา ว่าเป็นแค่ที่ระบายเมื่อมีเรื่องกับเขา เธอโทรหากัน คุยจนเช้าจนข้ามคืนแก้เหงาไปวันวันก็แค่รู้ เธอก็คงต้องคืนดีกับเขา เตือนตัวเองจะไว้ใจก็ยิ่งเหงา ยิ่งคิดถึงเธอ เมื่อเธอหายไปคืนนี้อยากจะรู้ว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้แต่เขาไม่แค่คนอย่างฉันฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาที่หลังแล้วยังไปรักเธอ ไม่มีทางที่เธอนั้นจะโทรกลับมา ไม่มีทีที่เธอนั้นจะโทรมาหา เฝ้ารอ รอจนเช้าจนค่ำคืน เหงาไปคนเดียวก็พอรู้ ไม่ว่าจะยังไงเธอคงต้องคืนดีกับเขา เฝ้าเตือนตัวเองเท่าไรหัวใจก็ยิ่งเหงา ยิ่งคิดถึงเธอ เมื่อเธอหายไปคืนนี้อยากจะรู้ว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขารู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉันฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกเขาฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาที่หลังไม่ต้องรับสาย ฉันมันก็แค่คนโทรผิด ฉันโทรผิดผิดเองที่เป็นคนมาที่หลังแล้วยังไปรักเธอ แล้วยังไป รักเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แค่คนโทรผิด
แค่คนโทรผิดครับกัน
ซ้อมกันเมื่อกี้นี้นะครับผม
เราต้องเปลี่ยนเสียงร้องแล้วล่ะ
ใช่ครับ
เสียงสูงมากจริงๆครับเพลงนี้
ดังสุภาษิตที่ว่า
ชื่อว่าน้ำขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราไม่ค่อยได้เตรียมอะไรกันแล้วเรามาคุยกันนะ
ใช่ครับผมก็เอ่อตอนนี้เราอยู่สองคนแล้วใช่ไหมครับ
ฮัลโหลโลโล ฮัลโหลโลโล สายนั้นสายนี้ก็ไม่ใช่เธอ อะโทโทโท อะโทโทโท คิดถึงมากไปจนใจชักเบอร์ เฮ้ย
เออ
โทรถูกเบอร์แต่สงสัยปลายสายไม่ถูกใจเลยไม่รับเราสักทีนึง
อะไรเป็นไร
นี้ มามาแบบว่านิ่งๆไงแต่ว่ามี
มามามามุกเดียวจอดเลย
มีมีเวลาคิดข้างหลังนานไง แล้วแบบว่าเออ เออพี่ครับผมขออนุญาตดูเสื้อนิดหนึ่งได้ไหมครับ
อะไรครับ
โอ้ใช่เลย ใช่เลย
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดนี้ถอดนี้
ถอดถอดถอดเสื้อ
อ่ะถอดครึ่งหนึ่ง โอ้
เฮ้ย
น้องครับน้องครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเต็มถัง
น้อง พี่ พี่ขอ เช็คเช็คกระจกรถด้วยเช็คกระจกด้วย
โอ้โห
อืมแหม
มันใช่เลยเนาะ มาตรงกลางนี้มาตรงกลางนี้ให้ดูชัดๆ เหมือนไหม
โอ้โห เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
ใส่ใส่ใส่ไหมใส่ไหม
เฮ้ย
อะไรครับ
Little Star เออนะ
นี่มันลิต
ครับ
นี่นี่อันนี้เดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ย
สักพัก อ๋อ
อันนี้คือ
ไม่ไม่ไม่เสื้อไม่พอเขาขัดเขาเย็บมาแค่นี้
เอาเหรอ
เออ
นึกว่าลืมเหน็บจะเหน็บให้
นี่กล้าเหน็บเลยครับ
แต่ละแต่ละอย่าง
เออ
อ่ะนะครับ
แต่ละคนอ่ะ
วันนี้
วันนี้เป็นการรวมตัวกันนะครับของพวกเรานะครับสามคนนะครับเพื่อช่วยเหลือชาวใต้
ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วก็เป็นการรวมตัวครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า
ถูกต้องครับ
ไม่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 
หลังจากนี้เราจะไปต่างประเทศกัน
ไปไหนครับ
ไปขึ้นเครื่องบินครับ
อะไร
ทำไมแบบ
อะไร
เอาใหม่ขออีกทีขออีกที
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
action
ห้าสี่สามสอง
เออเป็นการรวมตัวครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราจะไม่อยู่ที่นี่แล้วครับ
เอ้า ทำทำ ทำไมอะครับ
เราจะไปต่างประเทศกัน
ไปทำไมอะครับกัน
ไปขึ้นเครื่องบินครับ
ไปขึ้นเครื่องบินครับ
โอเคพอละ พอละ
เออ แล้วจะให้เราเอาใหม่ทำไม
เป็นการแสดงออกให้รู้ว่า ข้าเป็นตลกไม่ได้วะ
ไม่ต้องบอกว่าวันนี้เป็นการรวมตัวกันอย่างยิ่งใหญ่จริงนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของสามภาคเพื่อช่วยหนึ่งภาค
ถูกต้อง
นะครับ
ดังสุภาษิตที่ว่าสามเกลอ
เจอหมีไอ้บ้า
ไม่ใช่เจอทำไมล่ะ อะไร
เป็นการรวมกันอย่างยิ่งใหญ่ของสามภาค
ถูกต้องครับ
เส้น
ครับ
สิงห์เหนือ
โอ้โห
วิทย์ เสืออีสาน
เออ
กัน ไอ้ฐานภาคกลาง
คือแบบท่าหล่อมากท่าหล่อมาก
คือทำไมสองคนดูดีจังเลย
มันไม่มีไงสิงห์เหนือเสืออีสานแล้วหมดแล้วมันหมดสัตว์แล้วเป็นฐานแล้วกัน
นึกไม่ออก
โอเค ได้ครับ
นะครับก็นะครับหาพูดสิ
เออก็เป็น
พูดสิ เออ
เป็นการรวมตัวที่
ก็อย่างที่บอกครับ
ครับ
ฮะ
การรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ที่เราจะได้มาทำบุญร่วมกัน
อะไร
เหมือนทำมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ เอ้า มันเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆมาก่อน
คือ อย่าปล่อยให้มันพูดเลยครับเซนนะ
อะไรวะ
เป็นคนพูดแบบว่า
เออ มันทำมหาสังฆทาน ไม่เอาเป็นว่าเราสามคนมาทำบุญร่วมกันนะครับ
เออ
แล้วก็ทุกคนด้วยในวันนี้นะครับ
ใช่ แล้วก็มีรูป photobook ใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยๆครับ
ข้างหลังนี้นะครับ เอ่อ ในรูปเนี่ย
ให้โพสโพสตามโพสโพสไหมให้เขาถ่ายรูปไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออทุกคนใครมีกล้องนะครับผมให้ถ่ายตรงนี้เลย ใครมีกล้องเอาขึ้นมาแล้วถ่ายรูปกันเลยนะฮะแต่ว่า
ไงนะ
ไม่กันแต่แต่ว่าในรูปกันจะไม่ขาวได้อย่างนี้นะ
ฮะอะไรนะ
กันจะไม่ขาวได้อย่างในรูปนะ
ไม่เป็นไรเราเต็มที่อยู่แล้ว
มีแสงช่วยเออ
อ๋อเหรอ
อ่ะมาถ่ายรูปกันทุกคนเตรียมกล้องนะครับเรานับห้าสี่สามแล้วถ่ายพร้อมกันนะครับ
ไงอ่ะ
มาห้าสี่ สามสอง ห้าสี่สาม ต่อไปจะเป็นสิบหก action แบบเร็วๆนะครับ
สิบหก action เหรอครับ
อะไรของแกเนี่ย
เออเฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันจริงๆเฮ้ยสนุกมากจริงเอาเตรียมนะครับ
ไขมันด้วยเนี่ย อ่าไหนไหนอ่าอ่า
ไม่ไม่สามคนเลย
สามคน
อ่า
สามคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังการการเป็นเสียงชัตเตอร์นับนะหนึ่งสองสามแล้วชัดเอาเตรียมทุกคนเตรียมนะครับ
อ่า เตรียมครับพร้อมครับ
ไอที่เวลาให้ถ่ายไม่ถ่ายนะเวลาไม่ให้ถ่ายถ่ายนะ อ่าเตรียม
ถึงไม่มีดู
หนึ่ง หนึ่งสองสาม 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 ไปยัง เฮ้ยทำไมไปเร็วจังวะ
พอ คิดท่าไม่ทันละ
อ่านะครับ
โอ้
ฟังเพลงดีกว่า
เออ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 
ง่ายดีเนาะจะเข้าเพลงก็เข้าเพลงง่ายๆ
เออง่ายดี ครับ ยังเป็นคนที่รักเธอให้หมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดใกล้ อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอ กลับมาฉันยังกางปฏิทินทุกคืนวันเพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดและก็สงสัย อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ ไปถามเธอ เธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวจะยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที ฉันกลัวใครทำให้เธอ ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมายฉันกลัวคำว่าเสียใจเธอรอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดและก็สงสัย อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้มีความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยัง รู้เราในวันเดิมอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก รู้ที อยากจะบอกทุกคนว่านะครับพวกเราสามคนนะครับผมยังรักทุกคน ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ นี้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้มีความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวจะยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธ ยัง รู้ไหม เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวที่ยังรักเธอคนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที